ใจได้
ว่าขายดาบแล้วแต่เดาว่าอยู่เพื่อนมันเป็นแต่อยู่
เพื่อนแม่
แสดงว่าอยู่ได้บ่ใช้โทรศัพท์ก็อยู่ได้ โอ้
แม่นี้บ่ได้ใช้โทรศัพท์
ดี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 
ทำหน้าเขาดุเลยเนาะ
เป็นคนยึด
ภาวนาดู
สิเอาโทรศัพท์กลับแล้วเด้
ภาวนาขยันลูกดูเนี่ยเขาเรียกว่าขยัน
คือเจ๊บอกไอ้หยัดหยัดซ้ายกูบอกโอ้บอกว่าถ้าฉันทำไมยังเล่น จะสึกหัวลาน
กำลังเริ่มตกทีเดียวเลยจนเนาะ
เออ
ฝน
ถูกถูกกูบอกโอ้นะ
มาอยู่กับพุ่นเนาะแห้งแห้งจนบ่เห็นฮอดทาง มาอยู่พี่แบบไปปล่อย
กำลังสิมาเนี่ยตามหลังเจ้ามาเนี่ย เจ้ามาแล้วมันก็ตามหลังมา
เอาฝนมาพร้อม
นี่แหละจังสิอ่านหนังสือได้บัดนี้การ์ตูน ได้แท้
ธรรมะเย็น
ได้มันเย็นเขาได้เลยนะ
หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง
อืม
ตอนตอน
ไปอยู่
ทำว่าเศร้าล่ะ
ไปอยู่ไปอยู่วัดป่า
ทำว่าเศร้าล่ะ
ไปอยู่วัดป่า
ตื่นทันบ่
ธรรมะเย็นสองชั่วโมง
ตอนไปเอสเอสเย็นสอง
อ๋อ
สมพอน้องบ่อยาก
ข้างกับรถเครื่องตูนี้นะ
บ่อยากกลับ
ได้ส่งมาหาสมัยนะมาตูนอกนะตอนจะไม่อยู่ ซาซาตุ๊เราไปได้มันไปได้
นอน
ขาซาเบิด
เฮ็ดเป็นนอนเนี่ย นอนนอนอังเปานอนรับเนาะดมดมไม่แสบไปไปไปตื่นนะ
<laughs>
นี่ต่อมา
แม่ขนาดไอ้ดิวเนาะคนละคนคนในฝ่ายเนี่ยเนี่ยข้างล่างเดี๋ยวดิยิ่งเดียวเนี่ย ผมงงมาก ปกติกำลังมาล่ะ
ขายเดียวแล้วบาทนี้
ตายเยอะวันนี้
<laughs> เอาบาทนี้ผู้เป็นอาจารย์ที่ยักอายด้วย <laughs> ขายเดียวแล้ว
บอกแล้วเขาบริสอนอาจารย์ที ที่วัดเลย
เริ่มขายเดียวแล้ว
เรือไปสองชั่วโมงได้
โอ้ยอยู่วัดอาจารย์ทีคุณ
วัดป่าหนองแหวง
อยู่นี่เนี่ยทำเลี้ยวอยู่ทำเลี้ยวทำแป๊บเดียวก็ อยู่ผมนั่งภาวนารวมแล้วบอกว่าชั่วโมง
สมพอคนบ่อยากไปไกลไม่อยู่
อยู่ไว้พี่ตูน